ชาครับเชิญครับนะเชิญเชิญครับ
ค่ะขณะนี้พร้อมแล้วนะคะพวกเขาพร้อมยังคะคุณตอนคะ
แขกนะครับ เสริม
จังหวัดสงขลาท่านอนุชิตตระกูลมุทิตาบนเวทีค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านแรกนะคะแล้วนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวเทศกาลถือศีลกินเจครั้งที่เจ็ดประจำปีพุทธศักราชสองตุลาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ที่หน้าบริเวณถนนท่านที่สามนะคะคุณสุรพลกัมพรานนท์วัฒน์นายกส
ผมรู้สึกยินดี และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติมากขึ้น
ชาวสงขลาจึงต้องเดินทางไปร่วมงาน เราเริ่มต้นจากข้าวหม้อแกงหม้อ
คุณซีอิมผอศักดิ์เคหสถานครูใหญ่
เมืองที่เรามี หลากหลาย วัฒนธรรมเรามีประเพณี
ถือว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับเทศกาลอาหาร เทศกาลกินเจนะครับที่ พวกเรานะครับได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรม
ค่ะลำดับที่สองนะคะขอเรียนเชิญคุณกังวานตั้งคุก
ในโอกาสนี้ ผมก็ขอให้ การ มารบกวน
อีกท่านค่ะท่านชาญชัยเต
ขอบพระคุณนะครับท่านนิพนธ์ปัญญามณีเป็นความสามารถนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านนายกองค์การบริ